ครับ สวัสดีครับ ครับ กลับมาตามกันต่อครับ กับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ครับ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เด่น 3 ตัวมา 1 ตัว เด่น 3 4 5 ครับ เด่น 3 4 5 เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 4 กับ 5 ครับ วิ่ง 4 ตัวเดียว วิ่ง 4 ตัวเดียว ปรากฏว่าเลขออกข้างบนเนาะครับ ข้างบนออก ข้างบนออก 03 ครับ ส่วนข้างล่างออก 46 เนาะครับ เขาวิ่ง 4 ครับ เขาเลขวิ่ง 4 เนาะครับเนาะ เขาเลขวิ่ง 4 ส่วนเลขจับคู่มีแต่ 4 5 ครับ มี 4 5 4 6 บ่มีครับ ครับ ออก 46 เนาะครับเนาะ จับคู่ก็มีแต่ 4 5 ครับ เขาเลขวิ่ง 4 ตัวเดียวครับ ส่วนข้างบนออกตัวกลับเนาะครับ นี่ครับ เข้าคู่นี้ครับ 30 03 ครับ ออกตัวกลับครับ ออกตัวกลับครับ เข้าคู่รองเนาะครับเนาะ เข้าเลข 3 ครับ เข้าตัวบ่เด่นเนาะครับเนาะ <coughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ครับ ก็มาเบิ่งกันต่อเนาะครับเนาะ มาตามกันต่อครับ ว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดเนาะครับเนาะ ครับ ก็มาเบิ่งกันเลยครับ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 22 เนาะครับ มื้อนี้ 22 ธันวาคม 2568 ครับ เด่นครับ เด่น 3 ตัวมา 1 ตัวครับ งวดนี้เด่น 4 5 6 ครับ 4 5 6 ครับ เด่น 4 5 6 ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่น4กับ5ครับ เด่น4กับ5อีกแล้วครับ ส่วน6กับโบเด่นเนาะครับเนาะ ส่วนเลขจับคู่นะครับ จับคู่กับที่นี่49ครับ40 45ครับ45 46ครับ เลขมีตัวเก่าเลย จะออกอยู่ว่า95ครับ36 96ครับ05ครับ49 40 95 45ครับ เด่น49ครับ40 49 40 45 95ครับ เด่น4คู่นี้ได้ครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะ เลขที่เขาแต้มเนาะครับ49แต้ม3 40แต้ม4 45แต้ม9 46แต้ม0 46กับเขาแต้มเหมือนกันด้วยครับ แต้ม5แต้ม5เขาแต้มมาทุกงานครับ เขาแต้มมาทุกงาน เพียงแต่ว่า เอาชุดเด่นมาตัดเหลืออยู่4คู่ครับ นี่เลยครับชุดเด่นครับ4คู่ตัวนี้นะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไป ออกนะครับ ออกอย่าง ครับ แคปหน้าจอได้ครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ครับเด่น3ตัวมา1ตัวครับเด่น4 5 6ครับเด่น2ตัวมา1ตัวเด่น4กับ5ครับ ส่วนเลขจับคู่ก็มี 4 9 4 0 4 5 4 6 9 5 3 6 9 6 0 5ครับ ชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงมี4คู่ครับ มี 4 9 4 0 4 5 9 5ครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ เผื่อมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะหรือเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ยืนผู้เป็นแม่นเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ